วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกสาม เราจะออกหน่วยที่โรงเรียนรัตนจีนะอุทิศ ซอยสุขสวัสดิ์ สามสิบ คุณสามารถขึ้นรถเมล์แล้วลงเลยจากวัดบางปะกอกหนึ่งป้ายรถเมล์แล้วข้ามถนนมาฝั่งตรงข้าม ก็จะเป็นซอยสุขสวัสดิ์ สามสิบ หรือเราเรียกกันว่าซอยอนามัย คุณสามารถเรียกมอเตอร์ไซค์รับจ้างแล้วคุณวิ่งมุ่งหน้ามาตามถนนเมน ใครที่เอารถมาสามารถวิ่งมาตามถนนเมน เข้าไป หนึ่งกิโลกับ สองร้อย เมตร โรงเรียนอยู่ทางซ้ายมือเลยนะคะ แต่ที่สำคัญก็คือถ้าหากว่าคุณวิ่งมาถึง หนึ่งกิโลแล้วจุดสังเกตนะคะ คุณมองด้านหน้านะคะ จะมีทางด่วนตัดผ่านนะคะ เนี่ยตรงนี้จะมีไฟแดงนะคะ นี่คือหนึ่ง หนึ่งกิโลนะคะ จากตรงจุดตรงเนี้ยหนึ่งกิโลคุณสามารถวิ่งไปอีก สองร้อย เมตร โรงเรียนอยู่ทางด้านซ้ายมือเป็นตึกสีม่วงๆ แต่ถ้าหากว่าเลี้ยวขวาไปก็คือจะเป็นถนนพระรามสอง ตรงปากทางก็คือบางมดอิน ส่วนทางซ้ายมือก็คือจะทะลุออกไปทางถนนประชาอุทิศนะคะ ที่จะไปขึ้นทางด่วนกิโลเมตรเก้าอะค่ะ คุณมุ่งหน้าตรงไฟแดงนี้นะคะ วิ่งตรงไปเลยค่ะ อีก สองร้อย เมตรก็จะถึงโรงเรียนรัตนจีนะอุทิศค่ะ นะคะ วิ่งตรงไปเลยค่ะ เดี๋ยวคุณจะเห็นมอเตอร์ไซค์นะคะ เลี้ยวซ้ายก็คือตรงหัวมุมนั้นนะคะ คุณสามารถจอดรถได้ที่โรงเรียนหรือฝั่งตรงข้ามโรงเรียนนะคะ มันก็จะเป็นซอยอะค่ะ รถเมล์ที่ผ่านนะคะ ก็มีสาย ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สาย เจ็ดสิบห้า จากวัดวรจัญญาวาสนะคะ แล้วก็ยังมีสาย แปดสิบสอง หนึ่งสี่ศูนย์ หนึ่งสี่หนึ่ง หนึ่งสี่สอง ห้าห้าแปด เดี๋ยวจะเขียนไว้ใต้คลิปนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตึกสีม่วงๆนะคะ โรงเรียนรัตนจีนะอุทิศค่ะ นี่เลยนะคะ เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยนะคะ โรงเรียนอยู่ตรงหัวมุมอะค่ะ เป็นหลักสังเกตง่ายๆ ตึกสีม่วงๆ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะนะคะ